เพลี้ยดำทั้งมดค่ะ เกาะตามฝักถั่วเนี่ยค่ะ เต็มเลยค่ะคุณผู้ชมเยอะขนาดนี้จัดการเลยค่ะ เวลาผ่านไปนะคะ ไม่ถึงนาทีค่ะ มดหายเกลี้ยงเลยนะคะ เมื่อสูตรนี้กำจัดมดแมลงได้อย่างเห็นผลค่ะถั่วฝักยาวนะคะ ที่มีปัญหาเจอปัญหาพวกเพลี้ยดำโอ้โหเพียบเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ติดออกมาอย่างง่ายดายเลยค่ะเนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำนะคะ น้ำยาฆ่าแมลงแบบง่ายๆนะคะ แบบปลอดสารพิษค่ะ ใช้สมุนไพรบ้านๆของเรานี่เองนะคะ ด้วยใบขี้เหล็กนะคะ คุณผู้ชมทราบไหมว่าใบขี้เหล็กเนี่ยนอกจากว่าใช้ประกอบอาหารนะคะ ยังสามารถทำเป็นน้ำยาฆ่าแมลงกำจัดพวกปลวกมดแมลงต่างๆตัวเล็กๆนะคะ ที่เดินดินนะคะ ได้อย่างเห็นผลมากๆเลย อันนี้นะคะเขาใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วนะคะ ใช้มาตลอดเลย แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ด้วยนะคะ เดี๋ยวทำแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ นี่แม่จิ๋มก็ไปเอาใบขี้เหล็กมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้กระมังหนึ่งเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นสมุนไพรชั้นดีเลยนะคะสำหรับการกำจัดปลวกมดแมลงหนอนต่างๆ ที่มากินใบหรือว่าเป็นศัตรูพืชของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะน้ำยาล้างจานยี่ห้อใดก็ได้นะคะ มีน้ำเปล่าค่ะ1 ลิตรถึงลิตรครึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยนะคะ เป็นสูตรแบบปลอดภัยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้สรรพคุณของใบขี้เหล็กก่อนนะคะ ว่าเขาใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ นอกจากว่าประกอบอาหารนะคะ แล้วเนี่ยเขามีฤทธิ์เป็นยาระบายอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ทำให้สำหรับคุณผู้ชมที่นอนไม่หลับนะคะ เขาเรียกว่าเขาจะมีสารชนิดหนึ่งอะค่ะทำให้ผ่อนคลายนะคะ นอนหลับได้ดีค่ะ แล้วก็เป็นยาระบายอย่างดีด้วย แต่สำหรับแมลงเนี่ยเขาจะมีผลนะคะ ต่อระบบประสาทค่ะ นั่นก็คือไปทำลายระบบประสาทของแมลงตัวเล็กๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังไปทำระบบการทำงานในร่างกายของแมลงด้วยค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะ เขาจะทำหน้าที่เป็นสารข้นหนืดนะคะ ไปอุดตันระบบหายใจของแมลงมด ปลวกหนอนต่างๆนะคะทำให้ขาดอากาศหายใจนั่นเองนะคะ เริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกคุณผู้ชมก็ต้องเด็ดใบขี้เหล็กเนี่ยค่ะ ก่อนนะคะ เป็นใบๆแล้วก็นำใส่ครกนะคะ โขลกหรือว่ามีเครื่องปั่นนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถปั่นได้เลยค่ะ ก็ประหยัดเวลาดีนะคะ เดี๋ยวแม่จิ๋มขออนุญาตนะคะตำก่อนเลยจะได้ประหยัดเวลาเร็วขึ้นนะคะ นี่ก็โขลกได้หลายครกแล้วนะคะคุณผู้ชม ก็คือถ้ามีเครื่องปั่นมันก็สะดวกอะเนาะแป๊บเดียวค่ะ พอได้แล้วนะคะก็ตักใส่ภาชนะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำที่เราเตรียมไว้อะค่ะ1 ลิตรค่ะ ก็จะเป็นขวดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เทลงไปเลยนี่ค่ะ แล้วเราก็ใช้มือนี่แหละค่ะ ขยำขยำนะคะ น้ำยานะคะ ในใบขี้เหล็กเนี่ยค่ะ ออกมาเยอะๆค่ะ เนี่ยเห็นไหมอู้สีเขียวเขาจะเข้มมากเลยนะคะเนี่ยบีบคั้นๆแบบนี้เลยแม่จิ๋มไม่ใส่ถุงมือนะ เอามือเพียวๆนี่แหละค่ะ ให้ดูว่ามันไม่เป็นอันตรายต่อผิวเราด้วยนะคะ เนี่ย จะเป็นสีเขียวเข้มเลยคั้นให้ได้นะคะ น้ำ1 ลิตรค่ะ ก็กรองนะคะ เอาเศษใบขี้เหล็กค่ะออกค่ะ เพื่อที่จะไม่ได้ไปอุดตันเครื่องฉีดพ่นหรือฟอกกี้ของเรานะคะ ใช้กระชอนนะคะ กรองค่ะ ไม่มีกระชอนก็ใช้ผ้าขาวบางหรือผ้าอะไรก็ได้นะคะ กรองก็ได้ค่ะ นี่นะคะเป็นตัวยาสำคัญนะคะ ที่ใช้กำจัดแมลงต่างๆค่ะ หลังจากที่เรากรองเอาเศษใบขี้เหล็กออกไปแล้วเรียบร้อยเราก็จะได้น้ำลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นคุณผู้ชมก็นำใส่ขวดเลยนะคะ หรือว่ากะประมาณ1 ลิตรค่ะ นี่แม่จิ๋มจะเทให้ดูนะคะ ว่าใส่ลงไปขวดหนึ่งพอดีเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะ เราก็จะได้นี่ค่ะประมาณนะคะ1 ลิตรพอดีเลยค่ะ คั้นเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ น้ำเขียวๆแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะเป็นยาฆ่าแมลงได้อย่างดีได้อย่างเห็นผลนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้เลยนะคะ อัตราการใช้นะคะ น้ำยาที่เราผสมได้นะคะ1 ลิตรค่ะ ต่อน้ำ20 ลิตรค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีเครื่องฉีดพ่นนะคะ ก็น้ำ20 ลิตร หรือ 25 ลิตรต่อ น้ำยาที่เราผสมได้เนี่ยค่ะ ขวดหนึ่งเทลงไปเลยนะคะ ของแม่จิ๋มก็จะใช้บัวรดน้ำค่ะ น้ำ10 ลิตร ก็จะเทน้ำยาที่ได้เนี่ยประมาณครึ่งขวดสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่มีฟอกกี้หรือว่าเครื่องฉีดพ่นนะคะ ใช้เป็นบัวรดน้ำได้ค่ะ ใส่ประมาณครึ่งขวดนะคะ ไปผสมด้วยสารข้นหนืดนะคะ ช่วยไปทำลายระบบหายใจนะคะ คือเขาจะไปอุดตันระบบหายใจของพวกแมลงต่างๆ ทำให้เขาขาดอากาศหายใจด้วยน้ำยาล้างจานนี่แหละค่ะ1 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อน้ำ20 ลิตร อันนี้10 ลิตรก็ใช้ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปกำจัดแมลงกันเลยค่ะ นี่คุณผู้ชมมาดูนะคะ โอ้ยเพลี้ยดำค่ะ ตัวเล็กๆดำๆเนี่ยค่ะ เต็มเลยนะคะ ใบเขาก็จะเป็นใบหยิกๆห่อๆแบบนี้ค่ะ เนี่ย เต็มเลยคุณผู้ชม เพียบนะ เขาจะดูดน้ำเลี้ยงนะคะทำให้ใบหยิกไปงอค่ะ มีเพลี้ยอ่อนด้วยค่ะ ตัวเล็กๆเขียวๆนะคะ เนี่ยมาใช้ได้ไหมคะแม่จิ๋มเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาเดินอยู่เนี่ยตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ย
อ๋อภาคอีสาน
เนี่ยค่ะ จัดการเลยค่ะรดเลย เนี่ยค่ะรดเลย ใช้บ่อยๆนะคะคุณผู้ชมทุกๆ3วันค่ะ เพื่อกำจัดพวกเพลี้ยแมลงค่ะฉีดพ่นด้านหลังด้วยนะคะ เพราะส่วนมากเขาจะแอบอยู่ด้านหลังเนาะ เราควรที่จะรดนะคะ ฉีดพ่นด้านหลังด้วยนะคะ ให้แบบว่ารดให้ชุ่มๆเลยอะค่ะ จะได้โดนน้ำยานะคะ มดค่ะคุณผู้ชมมดแดงนะคะ อยู่ในสวนผักนะคะไต่เต็มเลย เดี๋ยวเรามากำจัดมดเลยนะคะอู้เยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ย ลดด้วยสูตรนี้เลยค่ะ นี่ลดเลยมดแดง คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ทั้งเพี้ยดำทั้งมดค่ะ เกาะตามฝักถั่วเนี่ยค่ะ เต็มเลยค่ะคุณผู้ชมเยอะขนาดนี้จัดการเลยค่ะ อุ้ยอะไรจะเยอะขนาดนี้คะเนี่ย จริงๆวันนี้แม่จิ๋มไม่ได้เตรียมเครื่องฉีดพ่นไว้ ก็ทำให้ดูสำหรับคนที่ไม่มีฟอกกี้ไม่มีเครื่องฉีดพ่นนะคะ ใส่บัวรดน้ำเนี่ยค่ะรดได้ เวลาผ่านไปนะคะ ไม่ถึงนาทีค่ะ มดหายเกลี้ยงเลยนะคะ เมื่อสักครู่เยอะมาก ตรงนี้ก็เยอะนะคะ มีบางตัวที่แบบว่า เนี่ยค่ะ ทำลายระบบประสาทแล้วแน่นิ่งเลยนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ เห็นชัดๆเลย สูตรนี้กำจัดมดแมลงได้อย่างเห็นผลค่ะเนี่ยเขาอยู่กับที่เลยเนาะอย่างเพี้ยดำเนี่ยดูสิ ติดมือแม่จิ๋มออกมาเลยเนี่ยผมที่ปลูกถั่วฝักยาวนะคะ ที่มีปัญหาเจอปัญหาพวกเพี้ยดำเนี่ยโอ้ยเพียบเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ติดออกมาอย่างง่ายดายเลยค่ะเนี่ย หลังจากที่ฉีดพ่นไปแล้ว เต็มมือแม่จิ๋มเลย คุณผู้ชมดูสิ เนี่ย เพี้ยดำ เยอะมาก แต่หลังจากที่รดไปแล้วนะคะ ก็ออกง่ายดายมากเลยค่ะเนี่ย เหมือนเขาตายเรียบเลย เกลี้ยงตับเลยค่ะคุณผู้ชม หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็รดน้ำหรือว่าฉีดน้ำล้างได้เลยนะคะ สะอาดเลยค่ะเนี่ย ง่ายๆบ้านๆแต่ได้ผลดีค่ะ ไม่เป็นอันตรายด้วยนะคะ ประหยัด มดหายเกลี้ยงจริงนะคะ คุณผู้ชมไม่มีมดเลยค่ะเนี่ย หายไปหมดเลยค่ะ เมื่อสักครู่เต็มเลย มาดูผลงานกันนะคะ เป็นยังไงบ้าง มดหายเกลี้ยงเลยค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ย ไม่มีสักตัวเลยจ้า ว่าจะเป็นมะเขือพริกถั่วฝักยาว พืชผักทุกชนิดนะคะ สามารถใช้สูตรนี้ได้หมดเลยค่ะ พริกค่ะนี่แม่จิ๋มลดไปแล้วนะคะ เมื่อวาน ไม่มีแล้วเนี่ยค่ะทั้งด้านหน้าด้านหลังเนาะใช้บ่อยๆนะคะ จะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้นะคะ แต่ถ้ากำจัดพวกหนอนแมลงควรที่จะเป็นช่วงเย็นนะคะ เหมาะที่สุดเลยค่ะ ถ้าเราป้องกันนะคะบ่อยๆ ก็จะไม่เกิดใบหยิกใบงอนะคะ ใบเหลืองใบจุดใบด่างเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมทำง่ายๆนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วย ถ้าคุณผู้ชมบอกว่าใบขี้เหล็กไม่มีนะคะ ใช้อะไรแทนได้คะแม่จิ๋มใช้ใบสะเดาค่ะ หรือจริงๆแล้วมันก็มีหลายสูตรนะคะ พวกยาเส้นเหล้าขาวอะไรพวกนี้ค่ะ ใช้ได้หมดเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ